ครับสวัสดีครับสวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ พามาชมครับตอนนี้เวทีเฮาฮอดไซแล้วครับพี่น้องนี่ครับ กำลัง เปลี่ยนทีมครับ แผนกประดับครับกำลังเข้ามาประจำ ติดตั้งทางด้านฟ้อหนาครับพี่น้องนี่ครับ ทีมเวทีก็กำลังไล่ยึดเวทีครับยึดเวที ด้านหลังด้านข้างครับกำลังไล่ล็อกไล่ยึดครับพื้นที่โล่งครับมันนี่โล่งกว้าง กำลังไล่ยึดครับส่วนด้านหลังทีมจอก็กำลังเข้าประจำการครับ กำลังเข้าประจำการกำลังเข้าดำเนินงานกันเลยครับ ด้านหลังเวทีครับลูกๆศิลปินแดนเซอร์ครับตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมครับเต้น กลางเต้นกลางยังเป็นที่เรียบร้อยครับ ทางด้านสายฟืนสายไฟด้านหลังสายระบบด้านหลังครับตอนนี้ บอลกะลากเตรียมพร้อมเป็นที่เรียบร้อยครับ ด้านหลังเรียบร้อยครบถ้วนครับเสร็จสิ้นสมบูรณ์ เหลือแต่ระบบ ทางด้านบนเวทีครับ ฮะ ทางด้านล่างนะครับระบบด้านล่างบอลในเดินไว้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับเหลือแต่ ระบบทางด้านบนเวทีนะครับ แดดอากาศค่อนข้างร้อนครับ ทีมงานก็เริ่มลงไป ตั้งมิกครับอีกสักครู่ก็ไปตั้งมิกตั้งยังไว้ครับ รอทีมงานจอประดับขึ้นมาทำงาน เสร็จสิ้นแล้วก็ทีมไฟก็จะเข้ามาประจำการอีกรอบนึงครับ อยู่นี่มัน ถัดไปนี่มันตลาดอะไรชัชวาลใช่ไหม
ชัชวาลทางนู้น
ตลาดอะไรที่เรามาเล่นกันตรงนี้
ชัชวาลทางนู้น ชัชวาลไปนู่น
ใช่เหรอ
ไปนู่น เข้าลำลูกกาไปนู่น
อ๋ออันนี้มันตลาดอะไรวะที่เรามาเล่นรอบนั้น ฝั่งนู้น ปลากล้วย มี
ไอ้ที่ปะทะลำไยวะ
ใช่
ตลาดอะไรวะ
จำไม่ได้คือกันครับพี่น้อง ตอนนี้ไล่ยึด ไล่ยึดไล่ล็อกครับ ก็อย่าลืมครับพี่น้องเดินทางมาให้กำลังใจทีมงานครับตลาดอาม่าพันสุขครับ อยู่คลองเจ็ดครับพี่น้องเดินทางมาให้กำลังใจกันหลายๆครับ ถ้าเดินทางมาบ่ได้ก็อย่าลืมกลุ่มปิดครับพี่น้องทักไปถาม ได้เลยครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ บรรยากาศครับกำลังลงมือกำลังลุยเลย กำลังสิตั้งฮานมิกครับ กระโดดเวที มือนี้ตั้งง่ายๆสบายๆครับพี่น้อง สบายสองงานสามงานละหลายงานแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
มันก็นอนได้เนาะ นอนเบิดมือ เบิดคืนเนาะ ตู้สองฝั่ง เสร็จสิ้น มื้อเช้ามาฮอดนอนพักผ่อนกับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมเลยครับ ตื่นขึ้นมาก็มา ลุยตั้งตู้ตั้งลำโพง เดินสายครับ พอเสร็จแล้วบอลก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องรับชมครับ ช่วงนี้คลิปก็อาจจะ หน่อยๆนะครับเพราะว่าเดินทางช่วงดึกนะครับ เหตุงาน บอลก็นั่ง เขาเว้นซอยจานมอดครับจนฮอด 4-5 ทุ่มเนาะบางเทื่อก็ 4-5 ทุ่มครับ งานบ่ดึก ก็ งานเลิกเที่ยงคืนจังซี่บอลก็ตื่นประมาณ 1:30 4-5 ทุ่มไปนอนก็กว่าจะหลับนะครับก็เที่ยงคืนเป็นชั่วโมงเลยเกือบหลับกว่าจะหลับ บางทีมันก็ฮ้อน นอนพักผ่อน ตื่นขึ้นมาประมาณตี 1 ครึ่งครับมาเก็บของกะเก็บของเสร็จ ถ้าเกิดเดินทางไกลนะครับถ้าเกิดเดินทางไกล บอลก็จะเก็บของเสร็จบอลก็จะเข้ามานอนในรถอีกรอบนึงให้ทีมเวทีเก็บของแล้วจังค่อยเดินทางพร้อมกันครับ แต่ถ้าสถานที่มันใกล้บอลก็จะเดินทางก่อนทีมเวที เก็บเสร็จบอลก็จะเดินทางก่อนแล้วก็มานอนหน้างานครับ มันต้องบริหารจัดการครับเวลาพักผ่อนครับพี่น้อง บางเทื่อก็ถ้ามันอันนี้บอลก็จะมานอนกลางเว้นเอา ถ้ามันบ่ไกลแห้งก็ส่วนมากก็จะมานอนเอากลางเว้น ก็จะนอน จนเวที กว่าเวทีเพิ่นจะมากว่าเพิ่นจะตั้งฟอหน้าแล้วเฮาก็นอนได้ตื่นหนึ่งครับเป็น 3-4 ชั่วโมงครับ กว่าเพิ่นจะมาฮอดเนาะเวลาเฮาเดินทางก่อนจังซี่ กว่าเพิ่นจะเก็บของแล้วกว่าเพิ่นจะ มาฮอดตั้งฟอหน้า มาตั้งซันรอเสร็จ ก็ได้ใช้เวลาสักโดนเติบอยู่ครับ เฮาก็นอนได้ตื่นหนึ่งพุ่นละพักผ่อน พอว่างพอนี่เสร็จแล้วพอบอลว่างเสร็จแล้วบอลก็จะเข้าไปนอนอีกนะครับไปนอนอีกรอบนึง ตื่นขึ้นมาอีกเทื่อนึงก็ประมาณ 4 โมงแลงหรือว่า5 โมง ประมาณนั้นครับว่าจะตั้งนาฬิกาปลุกไว้4 โมงแลง5 โมงแล้วก็จะมาเซตระบบ ด้านหน้าซอยอาจารย์แบงค์ หรือว่าถ้ามันบ่อันนี้บอลก็จะเซตระบบด้านหลังเอาสายขึ้นมาสั้นอาจารย์นักดนตรีแล้วก็เดินมาข้างหน้าไก่บอลก็พอ ถ่าจน เพิ่นเซ็กซาวแล้ว บอลก็ไปอาบน้ำแล้วก็ออกมาคอยถ่า หามีปัญหาหยังถ้าบ่มีปัญหาหยังบอลก็เข้าไปนอนทันทีเลยนี่ครับหน้าที่บอลแต่ละมื้อ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ